เพชรไม่กิน อืม
แล้วก็
อืมขอ
อืมขอ
ขอ
เวลาอยากได้อะไรก็ขอ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ น้องพลอยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ ตอบได้เลยเข้าใจค่ะ
เข้าใจไหมลูก โอ้ยมองอย่างลูก โอ้มองไงบี อืม ไม่รู้เขามองอะไรสนอก อืมไปเล่นด้วยกันไปเลยค่ะ ปล่อยไปเล่นเลยค่ะ ปิดประตูยังตา
นั่งอยู่นี่
โอ้ เดี๋ยวยายไปปิดประตูให้ลูกอ่ะ
งอนไงงอนไงงอนไง
เอองอนงอนโอ้หนูเล่นคนเดียวนี่นี่อันนึงอ่ะพ่อนี่นี่นี่
สองวันสองวัน
นี่อันนึงอยู่ตรงนั้น จ๊ะ อุ้ยใครวะ <laughs> ดึงผมอย่าดึงผมน้องลูกไม่เอา ไม่เอาไม่น่ารัก
ยูยู
อืมอืมอืมเห็นไหมดูดูเออดูดูนะ เออน้องเพชร น้องเพชรแบบว่าดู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 หนึ่งสอง จุย เดี๋ยวยายจับให้นะแป๊บหนึ่งจึ๊บมามายายจับให้มา มายายจับให้ดีกว่า อืมมายาย
เป่าเต็ง
เออเก่งเก่งเก่งมายายจับให้นะ ยายจับให้นะ นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะยายจับไว้นะ ยายจับตรงนี้ หนูนั่งลงหน่อยนั่งลงชึบอ่าอ่ะเอาโยนค่ะ อุ้ยสวย โอ้โหได้เท่าไหร่ดูสิ ได้ห้าสิบบาทเลยเก่งเก่งเก่ง เอาหน่อยหน่อยเอาถือหน่อยหนึ่งสองชึบโอ้ได้เท่าไหร่คะอู้ได้เจ็ดสิบ เอ ดูดูดูกินขนมอร่อยไหม
ขนม คืออะไร
อร่อย
มันจะกิน
นี้ก็กินวันนี้ก็กิน
อืม ใครกิน ตากินด้วยเหรอ
แต่ก็
ตาอืมตาก็กิน
กิน
เยอะ
พ่อไปทำงานหรือยังคะ
กินกิน
เก่งเก่งเก่ง
เยียบ
แชบโอ้ยพ่อพ่อไปทำงานไป
ที่จะนำ
ไปทำงานยัง พ่อพ่อไปทำงานหรือยัง
ตาเต้าเต้า
รองเท้า
เรีย
อุ้ย พ่อไปหรือยังลูกพ่อไปทำงานแล้วเดินทางปลอดภัยด้วยพ่อ พ่อบอยไปทำงานแล้วแม่แอนก็จะ มาทำงาน เหมือนกันเอาใส่คนละข้างลูก เอาปล่อยเปลี่ยนกันเล่นเนาะแบ่งให้น้องกินด้วยลูกแบ่งให้น้องกินด้วยโอเค ขอบคุณค่ะเอาเอาจับดีๆนะ ยายจะโยนนะหนึ่งสอง เอาหนึ่งโอ้ยได้แปดสิบก็จะเอาหนึ่งร้อยแหม
บอก
เอาโยนโยนหนึ่งสองอึ๊บได้เท่าไหร่ว้าได้ห้าสิบอ่า ได้ห้าสิบ อึ๊บได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ยายรักหนูนะทั้งสองคนเลยเข้าใจไหมเนี่ย หืม ยายรักหนูเข้าใจไหม ยายอยากให้หนูเป็นคนนิสัยดีเข้าใจไหมยายถึงตี
อะไร
อ่า
ฮะ
อ๋อขออะไรลูกเอาเอาอีกตาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วบอก โอ้หมดแล้ว
กู
ใครกินอ่ะ
ขยับไป
<laughs> ใครกินขอ
ฮะ
เดี๋ยวตาพาไปซื้อข้างทาง
ตาไปซื้อ
เซเว่นไปเซเว่นเซเว่นนะ
ไปซื้อเซเว่นกันนะลูกเนาะ
ลูก
อืมโน่
เดี๋ยวตาต้องโอนเงิน
ไปตอนไหนไปตอนไหน ไปตอน
ไปเนี่ย
อูไปนี่อ่ะอื
ไปเลยไปเก็บของเลย
ม
ถ้าเราไปก็ไปเลย
ชื่อชื่อ
ไม่ได้ไปทำงงทำงานอะไร
แม่ ลูกก็อยากไปจากเลย
ไม่มีอะไรทำ
เออจับไปจับไปจับไป
ปีนี้ใส่ฝุ่นต้นไม้เลย
ไอ้
จับไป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 
นั่งโลคอพอวอวอยู่คนเดียวแล้วไป
อันหนึ่งร้อยเย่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  เอ้ยเอ้ยหนึ่งร้อยเย่เย่เย่พี่พลอยทำได้พี่พลอยทำหนึ่งร้อยได้ น้องเพชรได้ยังเนาะ
ไอ้
ไหว หนึ่งสอง
หมด
โอ้ยยาย
หมดแล้ว
หนูยังไม่เอาผ้าขึ้นเลยหนูแช่ผ้าไว้อ่ะอุ้ยข่อยท่านในแซ่อยู่ อ๋อจบก่อนจบก่อน เดี๋ยวยายเอาเอาใส่ถุงไปตากที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เย่เย่อู้หนึ่งร้อยตาได้หนึ่งร้อย
มันส่งของลูก เออเก่ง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 
เก่งเก่งเก่ง อ่ะโนโนให้น้องทำหน่อยให้น้องทำได้ไหม
โน่นโน่น
ให้น้องทำหน่อยได้ไหม
บ๊ายบา
บายบาย
ย อะไรจวด อะไรจวด
อะไรนะ
เราอยากกินอะไรจวด
กระจุกกระจุกกระจวด
ก็จะจวด
ตามมาเอาผ้าคลุมรถให้ลูกหน่อยนะ
หนูเขารถมัน
เหรอ
อืม
เข้าแล้วบอก
มันเลยไม่คุม
<coughs> แต่ว่ามืออื่นก็น่าจะมาอยู่หรอกมั้ง
เอ้าร้อยเอ็ดแล้วสกลจะมาทำไมอ่ะสกลมันเส้นทาง
ไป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 
ร้อยเอ็ดสกลมันก็ต้องโค้งนู่น
นี่คือเจอหนูเนี่ยทำ
นครพนม
เจโส
เออยะโสก็โค้งนู่น
เอ้ยหนึ่งร้อยอีกแล้วเย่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 
นี่เราบาท
เออตาตาได้หนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งร้อยบาท
ที่ บาท
หนึ่งร้อยบาท
ที่บาท
อืมจะจะบาท
จะมา
เอา
บาทจะอยากบาทจะไปบาท
อ่า
ที่บาท
จีบาทโอ้เดี๋ยวยายเอาผ้าไปใส่ผ้านุ่มแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ยายอยู่นี่เด้อแป๊บหนึ่ง
บาบา อ้าว ผู้ใหญ่
เป็นยังไง